สามเคล็ดลับทำให้คนเป็นฝ้าทาแป้งสวยเนียนติดนานทน วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งปัญหาของคนที่เป็นฝ้ามีผิวแห้งก็จะรู้สึกว่าทาครีมไม่ซึม ทาแป้งไม่ติดหน้าและไม่ทนตลอดวันด้วย ไม่ออร่าอีกต่างหากเป็นคราบๆนะคะทำอย่างไรดี ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคำถามต่างๆก็สามารถฝากที่คอมเมนต์ได้เช่นกันค่ะ มาเลยกับเคล็ดลับแรกที่เราจะให้นะคะหนึ่งคือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว อะไรที่ทำให้ผิวแห้งลงเราต้องงดเว้นหรือว่าหลีกเลี่ยงให้ได้ การที่ผิวแห้งนะคะ คนที่ผ่านครีมมีสารมา คนที่ผ่านครีมทาฝ้ามา การขัดการลอกการพอกอะไรต่างๆทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยมันแห้งลงค่ะ เพราะไปผัดเซลล์ผิวเขามากเกินไป ไม่แนะนำนะคะ ไม่ต้องไปสครับหน้าบ่อยๆ หรือว่าไปทำอะไรกับหน้าเยอะๆ เพราะจะทำให้ผิวเราถูกรบกวนระคายเคืองแล้วก็แห้งลง ยิ่งใครใช้กลุ่มที่มีสารแรง อันนี้ต้องบอกเลยว่าผิวคุณจะบางด้วย ไวต่อแสง แห้งด้วยค่ะ การเติมน้ำนะคะ อย่างแรกก็คือเติมจากภายใน เน้นเลยดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร พยายามจิบดื่มตลอดวันให้ได้ สองถึงสาม ลิตรตรงเนี้ยจำเป็น เพราะว่าผิวเราก็จะเปล่งปลั่งขึ้น มีน้ำมีนวลมีความชุ่มชื้น การทาครีมทาแป้งก็จะติดหน้าดีขึ้นค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่จะเติมจากภายนอกนะคะ ก็คือเลือกบำรุงที่ช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวเป็นมอยเจอไรเซอร์ และก็ไม่เน้นในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวหรือว่าครีมแรงนะคะ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงค่ะ ข้อที่สองกลับมาดูเรื่องของการทำความสะอาดผิวสะอาดเพียงพอไหม ถ้ายังสกปรกหรือมีคราบยังติดอยู่นะคะ บางคนเมคอัพ บางคนก็คือเป็นเมคอัพที่กันน้ำทนน้ำ พวกเนี้ยติดทนมากๆ เอาออกไม่หมดจะเกิดอะไร เกิดสิ่งสกปรกบนใบหน้า สะสมกลายเป็นความหมองคล้ำ กลายเป็นจุดด่างดำ และสิ่งพวกเนี้ยมันจะปิดกั้น ทำให้ครีมต่างๆที่เราทาเนี่ยเข้าไม่ถึง บำรุงไม่ได้ แป้งก็ทาไม่ติดค่ะก่อนอื่นก็จะแนะนำว่าทำ Double Cleansing นะคะ ก็คือการล้างหน้าแบบ สอง ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการใช้ Cleansing Water ก็ได้ หรือว่า Cleansing Milk ตามความถนัดของแต่ละคนตามความชอบ เช็ดกับสำลีแผ่น เพื่อทำความสะอาดพวกคราบเมคอัพออกไป เพื่อทำความสะอาดพวกมลภาวะ พวกฝุ่นต่างๆ หรือว่าคราบเครื่องสำอางออกไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สาร ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง จะได้ล้างหน้าเสร็จไม่แห้งตึงนะคะ เคล็ดลับที่สามค่ะ สำหรับคนที่เป็นฝ้าไม่แนะนำเลยคือ ยาโบกหนาทาเยอะ คนที่หารองพื้นเพื่อปกปิดฝ้าบางทีเนี่ยทาทาทาป้ายป้ายป้ายเยอะๆ พวกเนี้ยจะทำบล็อกนะคะ ไม่ให้กันแดดเนี่ยประสิทธิภาพดีพอ เพราะคุณทาแบบพอกเยอะไปหมด การทาแป้งก็จะไม่ติดดีด้วย เพราะว่าข้างในเนี่ยเราพอกแล้วสนาเลย ออกซิเจนกับผิวก็ไม่มีด้วย ทำให้ผิวเนี่ยอ่าค่อนข้างจะถูกอุดตัน เต็มไปหมดเลย คุณเคลือบเนี่ยมันจะรู้สึกหนาๆ ทำให้ฝ้ายิ่งเด่นยิ่งชัดขึ้น ยิ่งใครเลือกรองพื้นผิดเบอร์นะคะ ผิดสี ฝ้าจะลอยเด่นเลย ทำให้ยิ่งชัด ยิ่งดูแล้วเกิดริ้วรอยด้วย ไม่แนะนำค่ะ วันนี้เราก็แนะนำนะคะ สำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ อยากจะแต่งหน้าง่ายๆ เข้าได้ทุกสีผิว ทาไปปุ๊บเนี่ยได้ทั้งกันแดดด้วย วันนี้เราก็แนะนำเลย ชุดดูแลฝ้าจาก KETHY ที่ตอบโจทย์มากๆ แนะนำตัวแรกก่อนการล้างหน้าสำคัญมากๆนะคะ ตัวนี้สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึงด้วยสมุนไพร ว่านนางคำ ไพร ลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้ง ที่ช่วยลดสิวลดฝ้า หน้าจะนุ่มหลังล้างหน้าเลยค่ะ ตัวนี้ feeling ที่ได้นะคะ นุ่มมากๆ ถัดมาหลังจากล้างหน้าเสร็จ คุณเติมด้วยบำรุงนะคะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิว กักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ลดอาการแสบแดงแสบก้าน รวมไปถึงช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็ยกกระชับผิวด้วย ใช้เช้าเย็นนะคะ เซรั่มตัวนี้เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นล้างหน้าเสร็จ ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำที่จุดที่มีฝ้ามีกระค่ะ และก็ตัวสุดท้ายที่แนะนำกันแดดดีๆ ต้องมีนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้า ตัวนี้เป็น โฟร์ in วัน ทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพ base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียม ที่ไม่ต้องวุ่นวายยุ่งยากเลือกเลือกเทียบสีผิวแล้ว เพราะทาปุ๊บออร่าตลอดวัน ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย กับชุดนี้เซตนี้ทักเข้ามาได้ที่ KETHY